มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เรามาพิชิตหมากจักรกลกัน เป็นหมากจักรกลที่เราจะต้องพิชิตให้ได้ 2 กระดานที่แตกต่างกัน เพื่อให้ได้ถ้วยรางวัล trophy มา 1 ถ้วย วันนี้มาดูกันครับ วิธีพิชิตเล่นตามเกมนี้ได้เลย ไม่มีปัญหาเริ่มกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลยผ่านไปแล้วและยังพิชิตไม่ได้นะครับ แนะนำว่าเราสามารถที่จะไปซื้อตัวหมากกระดานของเราในพื้นที่ล่าได้นะครับ จะมีคนขายอยู่เป็นช่างแกะสลัก ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อทุกตัวเลย ซื้อให้ครบ ซื้อมาก่อน มีอยู่ด้วยกัน 4 ที่อันนี้เป็นที่ที่ 3 ละ จะอยู่ด้านบนโซนหิมะ ก็ไปเก็บรวบรวมมา แล้วค่อยไปสู้ก็ได้ นี่ก็จะเป็นที่สุดท้าย สำหรับการเก็บรวบรวม งั้นเรา มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
No one wants to play strike.
หลังจากที่เราเริ่มเกมไปได้
No?
นิดเดียว
Come to revel in some strike, sister?
เอง นะครับ เราก็จะเจอ เธอคนนี้ซันมา
Let me set the board.
I was just
เธอจะอยู่ใน
passing by.
เรียก ว่าอะไรโรงอาหารร้าน
First timer, huh?
อาหารใหญ่ๆเนี่ยแหละครับ
Don't worry about it. I'll go easy on you.
เขาก็จะมานั่งรอเราเล่น
You got any pieces? No.
เราก็เข้าไป เล่นได้เลยครับ
Well, aren't you in luck then?
แนะนำว่า
I got an extra set, a Tenakth original straight out of the Forbidden West.
เล่นให้ ครบ เรียนรู้ให้ครบทุกหมวด หมู่ ที่เขามี ก็เรียนรู้ไป
Sit, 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 sit. I'll run you through it in a hot spark.
เมื่อเรา เรียนรู้ครบเสร็จปุ๊บเราค่อยจะไป
I'll give you something special if you win it on my boards, too.
ท้าทาย ต่อสู้กับ เขา หน้าเอวลอยละลื่นเชียว ลอยหน้าลอยตา ครับเมื่อเราฝึกฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่โหมดเล่นสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น ก็คือต่อสู้แบบง่าย นะครับรางวัลก็จะมีชาร์จโลหะให้ เขาก็จะมี ตัวหมากให้เราอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อ
Let's do this.
ด่านแรกนี่ง่ายหน่อยหลายคนคงผ่านอยู่แล้วนะครับจะได้ เจ้าตัวเบอร์โลเวอร์มา2ตัว วิธีการวางหมากนะครับอธิบายเพิ่มเติมให้ก่อน ผมจะนับจากซ้ายไปขวาเป็น1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ เราก็วางไปที่ช่อง 5 และช่อง
Your turn.
7 วางไว้ก่อนอย่างนี้ แล้วเล่นตามเกมไปได้เลยค่อยๆขยับ โดยส่วนมากแล้วใครเริ่มก่อนใครได้เล่นก่อนได้เปรียบ ชนะแน่นอนถ้าเล่นก่อน ถ้าเราไม่พลาดนะ ผมก็ขยับไปช่อง 8 ตัวที่ 2 ก็ขยับ มา
I'm up.
ช่องที่ 6 รอเขาเข้ามา
Your move, Red.
ทีนี้เราเอาตัวช่องที่ 6 ขยับไปทางซ้ายแล้วก็หมุน โจมตีด้วย Overcharge เมื่อเสร็จแล้วขยับที่ช่อง 8 ต่อเนื่องไปเลยครับ โจมตี ยังเหลือ overcharge
You got me down to one piece.
2-1 แล้ว
I am impressed.
2-1 แล้ว แต่สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ เขาขึ้น บน
Knocked right off the board.
แต่โชคดีครับเขาเด้งกลับมาตรงนี้ การเล่นทั้งหมดนะครับถ้าเล่นตามที่ผมเดิน หมากจะมาเหมือนเดิมเลยครับ
Ah,
เขาจะเดินเหมือนเดิมทุกอย่างเป็นอันว่าเราเรียบร้อยและชนะไป1เกม
looks like I lost. <laughs>
มาระดับถัดไปครับเป็นระดับปานกลางที่ต้องเล่นนะครับ ถ้าเราเล่นตรงนี้แล้วเราไปชนะที่อื่นก็ได้ถ้วยละ
Here we go.
แต่ครั้งแรกนะครับถ้าเพื่อนโชคดี เราได้เดินก่อน ก็สามารถดูตอนถัดไปได้เลยขยับไปอีกนิดนึงสคิปไป แต่ตอนนี้ถ้าเราเดินเป็นคนเดินที่หลังนะครับโอกาสที่เราจะชนะมันน้อยมาก ผมก็จะวางคร่าวๆไปก่อนให้ดู ก็จะเรียงกันอย่างนี้ครับ มาช่อง3ก่อนแล้วก็ไป5แล้วก็แลนฮอล มาที่ช่อง4แล้วแลนฮอลอีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายละ แลนฮอลช่อง7โอเค ถ้าเพื่อนชนะ เกมนี้ได้ก็แจ่มเลยนะครับ
Time to make my move.
เราลงที่หลังเราเดินที่หลัง ผมเดินพลาดไปนิดเดียว
Board's all yours.
อันนี้ให้ดูความพ่ายแพ้ก่อนนะ เดี๋ยวชัยชนะเรามาดูกัน
Well, that's done now.
เนี่ยครับความพ่ายแพ้ของผมไปวางผิดที่
That's the game.
เอา 2 ไปสู้
You up for a rematch?
4จะเหลืออะไรแพ้นิดเดียว เอาละมาดูของจริงกันเลย
This
ครับ
is gonna be fun.
เริ่มต้นที่เบอร์โลเวอร์ครับเราได้เดินก่อน เบอร์โลเวอร์ไว้ที่ช่อง3เบอร์โลเวอร์ตัวที่2ไปที่ช่อง5แลนฮอน ตัวที่1ไปช่อง4แลนฮอนอีกตัวครับ ไปที่ช่อง7
Board's all yours.
ตาเราละ ขยับแรนฮอนขึ้นไปครับ2ช่องยึดพื้นที่ก่อน ตามด้วยเบอร์โลเวอร์ขยับขึ้นไป1ช่อง
Okay, let's see.
โดนไปแล้ว1ดอก
You're up, Red.
ทีนี้ตาเราเอาคืนครับ ใช้แลนฮอนตัวด้านขวาครับ ขึ้นที่สูง หมุนเข้ามาโจมตี ทีเดียว จบ
That was brutal.
แล้วแลนฮอนจากที่สูงไม่เสียหาย ทีนี้ตัวถัดไปครับปะทะเลยครับ
Oh, seriously?
ไม่เสียหาย overcharge ซ้ำก็ได้นะครับ
That was brutal.
จบเกมรอก่อนครับ
I'm up.
ใจเย็นๆ โอ้ โหเสียตัวหลัก
Ah, off the board it goes.
ยัง เบอร์โลเวอร์ตัวนี้แต้มเยอะครับ เข้าประชิด โจมตี
Just one piece left.
จบ ไม่เสีย
That sure dampens the forge.
เรียบร้อยครับ แน่ๆ เตรียมพิชิตอีกหนึ่งตัวซ้ำสิครับ
Oh, I thought I had that one.
ฮ่าชัยชนะก็เป็นของเรา 6-2 ขาดลอยโอ้ยสบายนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเริ่มต้นนะ ตอนนี้เราก็มาขั้นแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปขั้นถัดไปครับ ไปสู้กันได้แล้ว มากันต่อเลยครับ เราต้องพิชิต
Looking for a real challenge?
หมาก 2กระดานที่แตกต่างกัน
Play Machine Strike against me.
เมืองใกล้ๆนั่นเองเลยครับ จากเริ่มต้นด่าน
Yes! Time to play some Strike.
เข้าไปพูดคุยกับเขา ในครั้งแรกที่เราเริ่มเล่นหมากกระดานนะครับ ตัวหมากเองอ่ะเรายังมีไม่เยอะ ยังมีน้อย เราก็ลองสร้างดูก็ได้ครับ เนี่ยครับ มีตัวโจมตีตัวเดียว แกนเชอร์ โอ้โห น้อยมาก แทบไม่มี แนะนำว่าอย่าเพิ่งซ่าครับ ยังไม่ต้องรีบสู้ครับ ถอยทัพกลับหลังก่อนดีกว่า เพราะตัวหมากของเขาแต่ละตัวเนี่ย โอ้โห Charger Lanhorn Long Leg Glacier แต่ละตัวของเขาเนี่ย เลเวลเขาสูงอยู่ ถอยหลังถอยหลังนิดนึง มาเปรียบเทียบกับตัวเองนี่ไม่ไหว แล้วเราก็ออกไปหา
Have something else to do?
ซื้อของ ครับ
That's okay.
พูดง่ายๆเรียกว่าไปที่ พื้นที่ล่าครับ ที่ใกล้ๆเราเลยครับในด่านแรก แคมป์ไฟตรงนี้ fast travel ไปก่อน ตรงพื้นที่ล่าก็จะเป็นพื้นที่ที่เราไปลองวิชาครับในการล่าสัตว์ นี่ นักแกะสลักคนนี้ครับ
You wish to practice your hunting skills, Savior?
นักแกะสลักสไตล์ พูดคุยกับเขาครับซื้อของมาให้หมดเลย แต่ที่แน่ๆเราซื้อมาเหอะมันเป็นของ เขาเรียกว่าของสะสมของเรา พยายามซื้อมาตัวที่1ครับ ตัวที่2 3ซื้อตัวหมากของเราเนี่ยนะครับ4ละ เมื่อซื้อเป็นที่เรียบร้อยครับกลับไปซ่าท้าดวลต่อ Machine Strike
You here to play?
เอาละก่อนที่เราจะเริ่มเดินหมากกันเราต้องมาจัดทัพเราก่อน ผมจะไปแบบช้าๆนะครับ เรียงตามนี้ได้เลยนะครับเพื่อการไม่สับสน อันดับแรกผมใช้เกเซอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยแลนฮอนครับ แล้วก็ชาร์เจอร์ครับ3ตัวเรียงกันมาก่อน แล้วก็ไปเปรียบเทียบศัตรูของเขาโอ้โหของเขาสูงมาก แล้วเราก็ใช้ Scrapper ครับ Scrapper ของเรา ทีนี้แต้มเราเป็น 7/10 ครับ ของเขามีตัวไหน2ตัวเราก็เบิ้ล2ตัวเหมือนกันจะได้เท่าเทียมกัน วางหมากเรียบร้อยจัดทัพเรียบร้อยมาเริ่มกันเลยครับ
Time to get started.
เกเซอร์ครับ วางไว้ที่ช่อง 3 ครับ มาตัวที่ 2 ครับเกเซอร์ วางไว้ที่ช่อง 4 ไปที่แลนฮอนครับ ไปที่ช่อง 2 ครับ แล้วก็แลนฮอนอีกตัวช่อง 7 ครับ ทีนี้เป็น Charger ครับ Charger ขึ้นบนช่อง 6 Scrapper ช่อง 8 ครับ ที่เหลือเดินตามผมได้ทีละตาเลยครับ
What'll it be?
กด pause ดูกด pause ดูได้โชคดีครับที่เราเริ่มก่อนตอนนี้ผมจะไม่รบกวนแล้วนะครับ กด pause ค่อยๆเดินทีละตัวทีละตัวตามนี้เลย
Okay, I can do this. It's all you. Ha! Look at you moving my pieces. I see how it is. And there it goes. Time for me to step up. Let's get that piece out of there.
Machine down. My turn. One down. Gotta think this through.
มาถึงตรงนี้ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ เตรียมซ้ำให้สังเกตหัวใจดูก็ได้ครับเวลาโจมตีเรา ใกล้และใกล้และ หาเหลี่ยมอยู่ครับหาเหลี่ยมผมหาเหลี่ยมอยู่โทษที
You won. Guess I still have a lot to learn.
You win เราชนะแล้วครับเรียบร้อยได้โทฟี่รับไป2กระดานหมากง่ายๆเอง เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดี